แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครนะคะเจ็บช้ำหรือว่ามีปัญหาเรื่องของคู่กรรม หรือว่าความรักซ้อน หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ Devil เวรกรรมทั้งหลายนะคะ โชคชะตานั้นลิขิตไว้เพื่อให้คุณได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อที่จะให้คุณเจ็บปวด แต่เพื่อให้คุณเคลียร์มันและให้อภัยสิ่งต่างๆในชีวิต มันเหมือนกับผ่านมาแล้วเมื่อใจของเราผ่านมันได้อะค่ะ ให้อภัยได้วางได้ มันจะไม่ย้อนกลับมาเพื่อเป็นวิบากกรรมอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแทงข้างหลัง รักสามเศร้า ปัญหาการงาน คนที่มาทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้อะค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการสอนเพื่อให้คุณก้าวผ่านเรื่องที่ยากๆ เพื่อเติบโต และมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม หลังจากนี้ชีวิตจะมั่นคงนะคะ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา move up ไปข้างหน้าค่ะ อภัยและปล่อยวางเท่านั้นนะคะ จึงจะเป็นทางออก